พัดลมผมก็ต่อเรียบร้อยครับผมนี่ ต่อเรียบร้อย นะฮะเหลือแต่บัตรปลี นะฮะเหลือแต่จ้ำ บวกกาวลบครับผม แล้วก็ ฝั่งนู้น ส่วนขั้วลำโพงนี่ครับผม นี่ สะดวกสบายหน่อยนึงครับผมนะ นี่ หางปลาเสียบนะฮะ นี่ บวกฝั่งนี้ หางปลาเสียบสะดวกครับผมนะฮะ เปิดในการ สะดวก บางครั้งบางท่านบางคนก็ว่าโอ้ไม่แน่นอะไรประมาณนี้แต่ แน่นครับผมขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ หางปลาครับผมนะ ใกล้แล้วครับผมเดี๋ยวผมต้องทดสอบอีกรอบหนึ่งครับผม